โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับก็วันนี้ผมก็จะมาตกปลา ปลาแบบชายฝั่งเนาะวันนี้ก็มา อี พี อี พี สามนะเพื่อนๆ ก็คลิปที่แล้วผมมาตกข้างในนะฮะ ก็ได้มาสามตัวแต่วันนี้ผมจะตกข้างหน้านี่เลยเพื่อนๆนี่เขาเรียกว่าซอยห้าสิบเอ็ดนะเพื่อนๆพอดีผมมาตกปากซอยนะเพื่อนๆว่ามาลองดูว่าตรงนี้มีปลากินหรือเปล่านะฮะ อ่าวันนี้ก็อาจจะมืดๆนะนะ โอเคเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็กำลัง แล่เหยื่ออยู่เนาะ เหมือนเดิมเพื่อนๆก็ใช้ปลาทู ปลาทูนะฮะตัดหัวเอาก้างออก นี่ครับโอเคแล้วก็ เดี๋ยว คันใหญ่นะ วันนี้ผมมากับน้องอีกคนหนึ่งนะ ก็น้องก็ตกคันเล็ก แต่ผมจะตกคันใหญ่ วันนี้จะมาเล่นแบบ มันก็ไม่ใช่ไม้เดิมแล้ว ไม่ใช่ไม้เดิมนะครับพอดีผมเอา ไม้ปากซอยเลยนะปากปากทางเลยนะ ไม้นี้ผมไม่เคยไม่เคยลองตกนะฮะว่า ไม่รู้ว่ามีตัวกินหรือเปล่านะฮะ ลองดู จริงๆต้องไปข้างข้างในฮะอาจจะมีตัวนะข้างในผมเคยโดนประจำ แต่ตรงนี้ผมไม่เคยโดนเลยนะ ที่แน่ๆไม้ตรงไอ้ตรงเนี้ยตรงหน้าเนี่ยอาจจะมี มันชอบมีพวกปลาไอ้กดเยอะ กดไซส์ใหญ่ๆไซส์โลสองโลอ่ะเยอะมาก หน้านี่รู้สึกว่าผมเคยได้แต่อีกปลา กุเลานะฮะ ผมก็ได้ปลากุเลาอยู่หน้าเนี้ย โอเค ขออนุญาตไปตีเบ็ดกันนะเพื่อน โอเค หมายนี้ก็หมาย หมายหน้าปากซอยนะ ก็หมายหมายที่ตก เมื่อวานเนี่ยมีคนเฝ้าอยู่นะเพื่อนก็ พอเดี๋ยวผมมาช้าไป พอแล้วมาลองไม้นี้ดูนะฮะว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะฮะ ก็น้ำกำลังดีน้ำขึ้นเต็มฝั่ง น่าจะมีตัวโดนนะเพื่อน ปลาใหญ่ผมไม่แน่ใจจะมีหรือเปล่านะฮะแต่ว่าไอ้กดน่าจะมีโดนแน่ๆไอ้กดอะ ไอ้กดน่าโดนหน้าเนี่ยไอ้กดเยอะ ก็วันนี้เราใช้เหยื่อเหมือนเดิมนะฮะเหยื่อเหยื่อปลาทูนะ ปลาทูแค่ปลาทูเตี้ย โอเคไปลุ้นกันต่อครับ ถาดเหยื่อ ปลาทู วันนี้ตกคันเล็กเลยนะ อืมขอให้โดนขอให้มัน
ไม่ได้
เออพอให้ลากพอให้ลาก น่าจะปลาเล็กตอด
ใจหายเลย
ถ้าเป็นกดเนี่ยอยู่แน่นอนแต่ก่อนมันปลาใหญ่ไง มันจะปลาเล็กมันตอด
บอกอุ้ยเอา
<laughs> ก็เดิน เดินก็พอมีไม่ไม่แรงนะเดินไม่แรง ลมไม่ลมไม่มีเลยเพื่อนๆก็ ลักษณะอย่างเงี้ยตกปลาชายฝั่งเหมาะเนาะ ก็ควรมาเฝ้าชายฝั่งมากเลย สำหรับคนที่ไม่มีเรือไปนะเพื่อนๆแค่เออตกปลาใหญ่ก็ตกได้ฮะ ช่วงนี้ก็เหมาะที่จะตกหน้าฝั่งไอ้ชายฝั่งเนาะ พูดถึงอ่าไม้ตะเกียบก็น่าตกอยู่นะแต่ผมไม่มีเวลาไปไง ก็วันนี้ก็จะมาตกแค่ ไอ้นี่ปูปูลม ปูลม ปูลม เจ้าจะไปไหนปูลม ที่จริงปูเนี่ยทำเหยื่อดีนะ เหมาะมากเลยตัวไอ้เก่าตัวไอ้คุดอ่ะ เนี่ย ช่วงหน้าลมอ่ะ ไล่จับไอ้ปูพวกนี้นะเพื่อน แล้วก็มาตกไอ้คุดตกไอ้เก่าเนาะบนสะพานก็ได้แล้วก็ตีนเข่าตะเกียบก็ได้ทุกคน บอกเลยว่ากินโคตรดีอ่ะ เราอยากในปูได้หาโคตรยากเลย มันวิ่งไวมากเลยปูพวกนี้อืมกว่าจะได้แต่ละตัวนึงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เออวันนี้ฟลุก ลวดลายสวยๆงามๆนี่ไงเหยื่อปูก็ ที่จริงอ่ะผมอยากจะทำคลิป เกี่ยวกับตกปลาด้วยเหยื่อปูนะแต่ผมยังไม่มีเวลานะเพื่อน อืมถ้าให้ดีอ่ะมันเหมาะสำหรับช่วงหน้าลมนะช่วงเดือนสิบสิบเอ็ดนะอ่าช่วงลมเข้าครับ มันเหมาะที่จะใช้เหยื่อเหยื่อปูพวกเนี้ย ตกปลาไอ้คุดไอ้เก่า ตามกองหินนะ พวกตีนเข่าตะเกียบเรียกว่าบัวสะพานปลาก็ได้นะเพื่อนเนี่ย เหมาะมากเลย แล้วก็หายากมากด้วยช่วงหน้านั้นนะ ตอนนี้ผมปล่อยแล้วกันนะเพื่อนผมไม่เอาฮะ ไป เราก็ไปลุ้นโคลาต่อนะ ว่ามีตัวกินหรือเปล่าฮะ ไม่เงียบจังเลยเพื่อนทั้งใหญ่ทั้งเล็กไม่กินเลยเหรอวันนี้ เกินไป ไป มามาปลามาเอาปลามาสักตัวดิ เฮ้ยตายเถอะทำไมเงียบกริบอย่างเงี้ย เออมันควรจะกินนะนะปลาทำไมเงียบจังเลย ขาเล็กก็ไม่กิน ขาใหญ่ก็เงียบ โอเคดูกันต่อ เอาเร็วเร็วเร็วเอาเลยตัวไป ดูดิดูอยู่ป่ะอยู่ป่ะอยู่ป่ะ อยู่ป่ะ
อยู่พี่
เอาปั่นปั่นนี่ปั่นนี่อยู่ปั่นนี่ปั่นนี่เออปั่นเลย เอาเล่นกับมัน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเออค่อยๆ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 
ปลาเหรอ
ไอ้กดแน่นอนค่อยๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเร่ง เออ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เอาละเรามีผู้ช่วยวันนี้ เรามีผู้ช่วย ค่อยๆปั่นมาอย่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 ารุนแรงกับมันเดี๋ยวมันหลุดปาก น่าจะไอ้กด อยู่ไหม น่าจะไอ้กดลักษณะ เออมันต้องมีโดนบ้างดิเออปลา ใหญ่ไหม
ใหญ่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 
ใหญ่เหรอ
ใหญ่
<laughs> อ๋อ
ขึ้นมาแล้วนะ
ไหนล่ะมีไม่เห็นเลย มาที่มา อ๋อเราเป็นผู้ช่วยทุกคนวันนี้ อ่ะ เออคอยเล่นกันมันคอยเล่นกันมันจะไป ใจใจร้อน นี่ไงไอ้กดนะไอ้กดตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องเอ้นี่ครับ โอ้โห เอาถือปลาดิ เออโชว์หน่อยโอ้โหเนี่ยลูกมือของเราผู้ช่วยของเราเอ โอเค อย่าบอกนะกลืนเลยอะ โอ้ยังอยู่ข้างนอก
ไม่น่าเลย
ไป ยืนยังอยู่เนี่ยไม่ต้องหันหรอก
ทำไมกันแล้วเงียบ
ดูจากลักษณะแล้วคันใหญ่วันนี้น่าจะน่าจะกินแห้วว่ะเฮ้ย เออเพราะว่าเราไม้นี่เรา ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ ไม้ที่ผมตกแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวใหญ่ ไม่มั่นใจว่าตัวใหญ่จะมีหรือเปล่านะไม้ตรงเนี้ย แต่ไอ้กดเนี่ยมีแน่ๆตรงเนี้ย อืม น่าจะเอาคันเล็กมา จะสองสามคันตกไอ้กดเล่นๆ <laughs> โอ้คันใหญ่นี่เงียบจังเลยเฮ้ยเพื่อนทำงานดิเฮ้ย ลอกอ่ะดังแบบเนี้ยดังแบบเนี้ย <laughs> เอาสักหน่อยนะ <laughs> โอเคลุยกันต่อ อยู่เปล่า เอาอยู่ปันปันเอามา เอาเลี้ยงเข้าไป ค่อยๆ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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆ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 อ้าวเต็มที่สองครับพี่น้อง โอ้ ดาวล็อกปิดดาวล็อกนิดนึงอ่อนไปโอเคพอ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  ปันมาปันมาตึงๆบอกได้เราเป็นผู้ช่วยครับทุกคน
เยอะ
บอกแล้วปลามันกินดีละมัน ยิ่งปลาไอ้กดด้วยนะบอกเยอะมากตรงเนี้ย มาเล่นดีๆเล่นดีๆอย่าให้หลุดล่ะ <laughs> วันนี้ผมปิดตากล้องแล้วกันนะ ปั่นมา หนักไหมหนักไหมหนักไหม
เท่าเดิม
เท่าเดิมแล้วน่าจะไซส์รุ่นๆเนี่ยไซส์เท่าเดิม มาขึ้นมาอีกยังอยู่อีกไกลยังอยู่อีกไกล ไปมา มาขึ้นมา โอ้ยเต็มที่สองแล้วพี่น้อง นี่ไงมาขึ้นมาเย้ ไอ้กดเหมือนเดิมโอ้โหเอายกขึ้นมายกขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเดี๋ยวพระเอกของเรา เยี่ยม สวยสวยสวย ไปไปปลด โอเคทุกคนตอนนี้ก็แต้มที่สองแล้วนะโอ้โหวันนี้แบบ ไอ้กดกินดีเลยทุกคน คันใหญ่ไม่ทำงานเลยครับ ทำงานแต่คันเล็ก ผมเป็นคนตีนะแต่ให้เวลาปลากินให้น้องก็เยอะให้น้องก็ลากขึ้นมา <laughs> โอเคไปดูกันต่อครับเพื่อน นี่สองแต้มแล้วครับพี่น้อง ใส่เท่าๆกันแล้ว โอเคเราไปดูกันต่อครับเพื่อน เฮ้ยตายเถอะ อุตส่าห์ซื้อล่องมาเพื่อจะตีเหยื่อปลอมจะตีไอ้เก่าไอ้เก่าไม่ได้ไปตีกลับมาตีไอ้กดแทน <laughs> ไอ้กดกินดีจัดเลยก่อนคันเนี้ย <laughs> อยู่เปล่า ไม่อยู่เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่อยู่ ไว้ก่อน เผื่อมาซ้ำเผื่อมาซ้ำต่อ
ไอ้เหี้ยตกใจ
ตกปลาช่วงกลางคืนก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เพื่อนๆ มันก็มืดๆนะเนาะ ตรงนั้น ตรงนั้นก็เป็นสะพานปลานะเพื่อนมีคนเปิดหมึกอยู่บนสะพานนะ แผงไฟสีเขียวนะเขาไปทอดเอาไว้ตกหมึกนะเพื่อน แล้วข้างนอกก็มีเรือตกหมึก เรือหมึกเต็มเลยข้างนอก ก็อย่างที่บอกนะฮะอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้ก็ช่วง ช่วง ช่วงที่ตกปลาชายฝั่งเนาะมันดี ช่วงเวลาดีน้ำมันเต็ม เราพยายามกะมาช่วงน้ำเต็มฝั่งเพื่อนมันจะได้เปรียบ อืม ช่วง ตีหนึ่งตีสองน้ำเต็มฝั่งเงี้ยเรามาตกปลาโอกาสที่จะได้ปลาก็มีสูงนะเพื่อนเพื่อน <coughs> ก็ลองดูนะลองดู โอเคเพื่อนๆวันนี้ขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะ ตีไปหนึ่งไม้นะไม่กินเลยเงียบกริบ แต่คันคันเล็กตอดดีเหลือเกิน ตอดดีเลยได้สองหางแล้วนะ ไอ้กด ขอเป็นว่าไม่ตัดหัวแล้วกันนะฮะ โอเคขอให้มานมานเถอะคันเนี้ย สักตัวหนึ่ง ไม่งั้นจะอายน้อง จะอายคันเล็ก <laughs> ธรรมดาทุกคนตกปลาใหญ่ก็ต้องรอนานหน่อยเนาะ ไม่ต้องใจร้อนนะฮะ กินไหม ตอดเหรอ ฮะ
โอเค
รอรอรอมันต้องซ้ำ มันต้องซ้ำมันต้องซ้ำ มันต้องซ้ำ ไม่งั้นต้องปลาเล็กตอด มันต้องซ้ำ ดูดิ
ติดเลย
มาดู
ติดเลย
เอออยู่อ่ะปลาอยู่อ่ะอะไรปลาไม่อยู่ไอ้บ้าเอ้ย ตกปลาได้ไงปลาไม่กินนี่ปลาคาเวทอยู่นี่อ่ะ เออตายเถอะเอากระดิ่งกองดิ
ไม่อยู่
เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวปลากินอยู่คาเบ็ดเลยเนี่ย เฮ้ยตายเถอะ
ทำไมเบาอะ
เออปลาตัวไม่ใหญ่ไง ปลามันอยู่ติดคาเบ็ดอยู่เลยบอกปลาไม่กิน นี่ สายเมื่อกี้นี่เลยโอ้สู้สู้สู้มาสู้มาสู้ น้ำเริ่มลงแล้วเนี่ย น้ำขยับไงน้ำเดินเนี่ย ตัวเท่ากันเลยเนี่ย เท่ากันเลยเนี่ย <laughs> ว้าวเอาถือขานไม่เด้อ ระวังเออไป นี่ไงโอ้หล่อจริงๆแต่ที่สาม โอ้ยตัวที่สามแล้ว ตัวเท่ากันเลย ให้ตายเถอะ แบบว่าคันใหญ่นี่ตีทิ้งเลยนะไม่ต้องไปลุ้นมันละไม่ต้องไปสนใจมันละ ทีนี้เรามาสนใจแต่คันเล็กพอ คันเล็กมันกินดีอะ ไอ้กดมันกินดี คันใหญ่ไม่กินเลยวันนี้ ตีไปในเงียบชีเนี่ยโอ้ยตายเถอะ ตอนนี้ก็ลุ้นแต่คันเล็ก <laughs> คันใหญ่นี่เงียบกริบเลยเนาะไม่กินเลย เออ อย่างน้อยก็มีคันเล็กกินก็ยังดี จะได้ไม่เหงา โอ้ไม่อยู่ ไปตายเถอะ <laughs> ไม่อยู่นะเพื่อน เฮ้ย มันขาดเหรอยังไง เฮ้ย เอ้า โดนอะไรขาดวะ ผมว่าไอ้สาก ไอ้สากชนสายแน่นอนจังหวะนี้ จริงๆนะเพื่อน โอ้โห ไอ้สาก น่าจะไอ้สากทุกคนชนสายขาด อืมเกินไป เงียบชี ตอนนี้ผมก็เพิ่มเป็นตะเป็นตะขอสองตัวนะเพื่อน ผมว่าคันใหญ่ก็ <coughs> รุน เงียบกริบเลยไม่กินเลย <coughs> ขาดในเมื่อกี้เนี่ยขาดไปทีขาดนะ น่าผมว่าน่าจะไอสัก กัดเพราะว่ามันจะว่ามัน ไว้ส่วนเรามาโดนปากมาโดนกับใส่ใส่พีอีนะทำให้ขาด ยังไงก็ไม่ได้มี คันใหญ่ไม่คันใหญ่มันไม่ไม่มีกินไงไม่กินใช่ไหมผมว่าเอามันมัน โอเคเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ผมก็อยู่คนเดียวนะฮะ น้องที่มาด้วยกันเมื่อกี้เนี่ยกลับไปแล้วนะ <laughs> น้องง่วงนอนนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ก็ ผมก็ตกปลามาพักใหญ่เนาะวันนี้บอกเลยว่าปลาใหญ่ไม่เข้าเนาะ มันก็มีแหละฮะปลาใหญ่มันมีมันเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่กินเหยื่อ หรือว่าจะว่ามันไม่เจอเหยื่อผมเนาะ คันใหญ่วันนี้ไม่กินเลยนะฮะ แต่ว่าคันเล็กนี่ก็ได้อยู่ ไอ้กดสามตัวสามตัวนะฮะแล้วก็ มันจะมีมาตอดบ้างอะไรบ้างอะไรทีอยู่นะเพื่อนๆแล้วก็ขาดไปทีหนึ่งก็ มันผมก็ไม่นับนะฮะตอนที่ขาดเพราะว่ามันน่าจะเป็นพวกไอซาก มาชนใส่ พี อี นะฮะ มันก็ขาดปกติอยู่แล้วนะ ก็วันนี้ก็ถือว่าได้ปลามาสามตัวนะฮะไอ้กดสามตัวแต่ปลาใหญ่ไม่โดนเลยนะฮะ ก็ยังไงวันนี้ผมก็ลาตัวไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็ไว้เจอคลิปหน้าครับเพื่อนๆ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมผมด้วยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย